สวัสดีครับผมจากศูนย์จัดส่งตู้และหนังสือพระไตรปิฎกในราคามูลนิธิทั่วประเทศนะครับ วันนี้ผมแอดมินเพจนะครับจะมาแนะนำตู้สำหรับใส่หนังสือพระไตรปิฎกแบบ 45 เล่มภาษาไทยนะครับผม ซึ่งตู้พระไตรปิฎกหลังนี้นะครับเรียกว่าเป็นตู้พระไตรปิฎกแบบสีเหลืองประดับจั่วด้านบนนะครับแล้วก็เดินลายเส้นทองนะครับ ราคาตู้พระไตรปิฎกหลังนี้นะครับก็คือราคา 9,500 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ ซูมกล้องเข้าไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับผม อันนี้นะครับ อันนี้คือก่อนที่เราจะพูดถึงสเปคของตู้นะครับ เดี๋ยวผมจะ พาไปเดิน ดูรอบๆตู้หลังนี้กันนะครับ ตู้พระไตรปิฎกหลังนี้เนี่ยจะเป็นตู้ที่มีความสูงขนาด1เมตร80 เซนนะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าตู้พระไตรปิฎกหลังนี้เนี่ยเป็น งานมือทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่การขึ้นโครงตู้นะครับ ตอกตู้แล้วก็จนถึงการเดินลายเส้นทองแบบนี้เลยนะครับ การเดินลายเส้นทองเนี่ยเขาจะมีเส้นทองแบบนี้ครับ แล้วเขาก็จะค่อยๆขดเส้นขมวดปมนะครับ ทีละเส้นทีละปมนะครับ เดินลายเส้นแล้วก็ติดกับบนไม้เนี่ยครับผม งานแบบนี้นะครับไม่ใช่งานแผ่นสำเร็จนะครับ จะเป็นงานมือที่เป็นขดเส้นนะครับ แล้วเขาก็จะค่อยๆม้วนกัน เสน่ห์ของเขาก็คือว่าแต่ละเส้นแต่ละลายเนี่ยก็จะได้เพียงแค่คล้ายกันนะครับ ไม่ถึงกับสมมาตร แบบงานอุตสาหกรรมเนาะอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นความตั้งใจแล้วก็ เป็นความอุตสาหะของช่างผู้ชำนาญการในการทำตู้พระไตรปิฎกหลังนี้นะครับผม งานตู้พระไตรปิฎกหลังนี้นะครับ จะไม่ใช่งานไม้สักนะจะเป็นงานไม้เบญจพรรณนะครับ ความสูงอยู่ที่1เมตร80 เซนนะครับ ส่วนหน้ากว้างเนี่ยจากด้านซ้าย จากด้านนี้นะครับ ซ้ายมือไปจนถึงด้าน ขวามือตรงนี้นะครับ ความสูงเนี่ยจะเสมอกันตลอดทั้งตู้นะครับ ก็คือ 95 เซนติเมตรนะครับ ส่วนเดี๋ยวความลึกเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตวัดนิดนึงนะครับ ความลึกของตู้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ความลึกของตู้อยู่ที่ 35 เซนนะครับ 35 35 ทั้งหมดนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นงานลงสีเหลืองนะครับ เขาจะเป็นงานเอาไม้เบญจพรรณนะครับ ไม้เบญจพรรณก็คือไม้แท้ๆเนี่ยครับผม เป็นไม้แผ่นเนาะ แล้วเขาก็จะมา ลงสีเหลือง พอลงสีเหลืองเสร็จนะครับ มันก็จะเห็นเป็นงานเสี้ยนไม้แบบนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบงานตู้แบบนี้นะครับเนี่ยครับก็เรียกว่างานโชว์เสี้ยนไม้สวยงามนะครับที่เห็นแล้วเป็นสีแบบนี้เนี่ยเพราะว่ามันจะเห็นเพราะว่าเวลาทาสีทับลงไปเนี่ยเขาจะทาสองแบบนะครับสีเหลืองแล้วก็สีที่เอาไว้เคลือบเพราะฉะนั้นสีจะมีอยู่2เฉดสีแบบนี้นี่คือไม่ใช่สีตัวไม้นะครับ จะเป็นสีเคลือบแล้วนะครับผม แล้วเขาก็จะขัดให้เป็นลายแบบนี้ครับ สวยงามเลย จะต่างกับงานปิดทองนะครับถ้าเกิดเป็นงานปิดทองเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่งานนี้เนี่ยจะเป็นงานแบบ ทาสีนะครับแล้วก็จบงานด้วยการเดินลายเส้นทอง แล้วค่อยปิดกระจกสีอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยครับการปิดกระจกสี กระจกสีเนี่ยครับเขาก็จะ ใช้มือปิดทีละเม็ดทีละเม็ดทีละเม็ดนะครับผมตลอดทั้งหลังเลย เนี่ยครับทั้งตู้เนี่ยครับ งานนี้นะครับต้องบอกว่าใช้เวลาหลังนึงเนี่ยประมาณ1เดือนนะครับ ถึงจะได้1หลังนะครับ ราคานะครับ 9,500 บาทนะครับถือว่าเป็นตู้พระไตรปิฎกที่มีราคามาตรฐานที่สุดแล้วนะครับผมเราก็เป็นราคาที่แบบยังไม่ได้มีการขยับขึ้นมาเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะสรุปความสเปคของตู้พระไตรปิฎกหลังนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับตู้พระไตรปิฎกหลังนี้เนี่ยจะมีความสูงอยู่ที่1เมตร80เซนนะครับหน้ากว้างอยู่ที่95เซน ส่วนความลึกเนี่ยจะอยู่ที่35เซนนะครับจำนวนชั้นทั้งหมดนะครับจะมีอยู่3ชั้นเอาไว้สำหรับใส่หนังสือพระไตรปิฎกแบบ45เล่มภาษาไทย หน้าตาของหนังสือพระไตรปิฎกแบบ45เล่มภาษาไทยอะครับก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ หนังสือทั้งหมดนะครับอันนี้ตัวหนังสือพระไตรปิฎกเนี่ย ชุดนี้นะครับ45เล่ม45เล่มเนี่ยเราจะทราบเลขเล่มได้ยังไงอันนี้นะครับก็คือเล่มที่1ที่อยู่ตรงสันเนี่ยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14เนี่ยครับ รันลงมาเรื่อยๆนะครับจนถึง เล่มสุดท้ายนะครับก็คือ เล่มที่45ชุดนี้นะครับจัดพิมพ์โดยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับผมที่ศูนย์ไม่ได้จัดพิมพ์นะต้องบอกก่อนทางมหาจุฬาเนี่ยก็คือ สำนักสงฆ์ไม่ใช่เป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ อันนี้นะครับก็คือเทียบกับมือผมนะมือผมใหญ่อันนี้ไซส์ประมาณ A4 นะครับผม เป็นงานปกหนัง พิมพ์ทองนะครับในอันนี้เขาเรียกว่าปั๊มทองนะครับผม กระดาษเนี่ยเป็นกระดาษถนอมสายตาอย่างดีสีครีมนะครับอันนี้คือลักษณะของตัวฟอนต์ของหนังสือพระไตรปิฎกชุดนี้นะครับจะเป็นพระไตรปิฎกภาษาไทยที่ถูกแปลแล้วแบบครบถ้วนสมบูรณ์แบบแล้วนะครับผม เพียงแค่ว่าหนังสือพระไตรปิฎกชุดนี้เนี่ยจะไม่มีอรรถกถาเท่านั้นเองนะครับผมแต่งานแปลเนี่ยจากบาลีเป็นไทยเนี่ยคือครบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมาะสมแล้วสมควรแล้วนะครับที่จะ เป็นถือว่าเป็นพระไตรปิฎกฉบับสมบูรณ์แบบได้แล้วนะครับผม ชุดนี้จะมีอยู่ 45 เล่มนะครับ ตราอันนี้คือตราของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับผม จะไม่มีสำนักพิมพ์ใดพิมพ์ได้นะครับ อันนี้นะครับพอดีว่าทางมหาจุฬาเนี่ยได้ให้ทางศูนย์เนี่ยเป็นผู้ดำเนินการจัดส่งเฉพาะหนังสือพระไตรปิฎกเท่านั้นเองนะครับผมศูนย์ก็จะมีหน้าที่รับหนังสือของมหาจุฬาหรือไม่ก็หนังสือมหาจุฬาเนี่ยเอาหนังสือมาส่งแล้วศูนย์ก็จะเป็นผู้ดำเนินการจัดส่งให้ในราคาเดียวกันกับมูลนิธิของมหาจุฬาเท่านั้นเองนะครับพอดีมีคนมาถามว่าทางศูนย์พิมพ์เองหรือเปล่าแบบทางศูนย์พิมพ์ไม่ได้นะครับ อันนี้นะครับแล้วก็ตอนที่พิมพ์วาระในการพิมพ์ครั้งนี้นะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม หนังสือชุดนี้เนี่ย เวลาใส่นะครับเขาก็จะใส่ลงไปในตู้หลังนี้ครับทั้งหมดเพราะฉะนั้นสรุปเวลาสรุปราคาตู้นะครับก็คือ ราคาตู้หลังนี้ตู้พระไตรปิฎกสีเหลือง ลวดลายทองอันนี้นะครับราคา 9,500 บาทนะครับแล้วก็บวกกับราคาหนังสือพระไตรปิฎก 15,000 สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะพิมพ์รายชื่อเพิ่มเติมลงไปในหนังสือนะครับก็สามารถทำได้นะครับแต่ว่าจะเสียค่าจัดพิมพ์รายชื่อลงไปในหนังสือเนี่ยครับทั้งหมดเนี่ยครับเขาจะพิมพ์แทรก ในหนังสือพระไตรปิฎกเนี่ยทุกเล่มเลยนะครับ เป็นงานดิจิตอลสีสี อย่างดีนะครับผม 1,000 บาทนะครับ45 เล่ม 1 ชุดเนาะ แล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะทำป้ายอลูมิเนียมสีทองนะครับทางศูนย์ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับก็ส่งข้อความมาทางไลน์ครับ ข้อความรายชื่อที่จะจัดพิมพ์นะครับไม่ว่าจะเป็นรายชื่อที่จะจัดพิมพ์ลงไปในหนังสือพระไตรปิฎกแล้วก็รายชื่อที่จะทำป้ายอลูมิเนียมเนี่ย สำหรับป้ายอลูมิเนียมเนี่ยเขาจะมีค่าจัดทำเนี่ย700 บาทนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่จะมารับเองนะครับสามารถนำรถกระบะมาได้เลยนะครับเอาผ้าใบมาด้วยเนอะแล้วก็เอาเชือกผูกมาด้วยนะครับแค่นี้เองนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่นะครับเขาจะยกตู้แล้วก็หนังสือแล้วก็จะแพ็คให้อย่างดีเลยนะครับผม แล้วก็จะยกไปไว้บน รถกระบะของท่านนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะให้ทางศูนย์ส่ง ปกติศูนย์จะส่งไปให้ที่วัดนะครับหรือถ้าเกิดเจ้าภาพจะให้ส่งไปที่บ้านก็ได้แต่ปกติแล้วเนี่ย 95% ต้องบอกก่อนเลยว่าไหนๆเสียค่าจัดส่งแล้วเราส่งไปที่วัดเลยนะครับผมแล้วทางเจ้าภาพเนี่ยก็เพียงแค่ดีลกับเจ้าอาวาสวัดนะครับว่าทางศูนย์เนี่ยให้บริษัทขนส่งเนี่ยดำเนินการจัดส่งตู้และหนังสือพระไตรปิฎกเรียบร้อยแล้วทางเจ้าภาพเนี่ยก็ทำการไปถวาย หนังสือและตู้พระไตรปิฎกด้วยตนเองอีกครั้งหนึ่ง ก็พอแล้วนะครับผม อันนี้นะครับก็คือรายละเอียดของตู้พระไตรปิฎกหลังนี้นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอการแนะนำตู้สำหรับใส่หนังสือพระไตรปิฎก 45 เล่มภาษาไทยราคา 9,500 บาทนะครับขอบคุณครับ